คลิปนี้นะครับเป็นการเปลี่ยน เกจไดร์นะครับ4ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเทคนิคนะครับที่ผมใช้เปลี่ยนนี้เขาทำยังไงนะครับย้ำนะครับเป็นเทคนิค ส่วนตัวนะครับคนอื่นอาจจะมีวิธีอย่างอื่นนะครับ ใช้ลม ไม่แรงนะครับลมกลางๆเป่า เป่าออกทีละตัว มีกล้องบังอยู่ตรงหน้าทำงานยากนิดนึงนะครับ นี่ ที่จริง อาขาเกตตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวผมจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็ที่จริงก็เสียนะต้องเปลี่ยนด้วย เดี๋ยว เราจะขัด คราบ มันจะมีคราบที่เขาน้ำยาที่เคลือบ แผ่นวงจรไว้อยู่ เราจะขัดน้ำยาออกก่อน นะครับ ระวังอย่าให้ลายวงจรพังนะครับ โอเค ทีนี้ ก็จะใช้นะครับลวดซับตะกั่ว นะครับ ซับตะกั่วออก โอเค ทำความสะอาดนิดนึง โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือหยอดตะกั่ว เหมือนเดิมครับผมจะใช้เป็นตะกั่วเหลวนะ อากาศเย็น ไม่ค่อยอยากจะออกเท่าไหร่ ใกล้จะหมดแล้วมั้งเนี่ยบีบไม่ออก แป๊บหนึ่ง ต่อนะครับ เมื่อกี้บีบไม่ออกตอนนี้ออกแล้วนี่ ก็จะบีบใส่แบบนี้เลยนะครับ นี่ ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องห่วงว่าขามันจะติดกันนะครับ เมื่อเรา เป่าลมร้อนใส่นะครับขา มันก็จะ ตะกั่วเหลวนะครับจะวิ่งเข้าหาขาอุปกรณ์ทุกตัวเองนะครับ วางอุปกรณ์ไปแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ความนิ่งสักหน่อยนะครับตอนนี้มีกล้องมาบังอยู่ตรงหน้าด้วย ก็เลยไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวผมขอวางอุปกรณ์ก่อนแป๊บหนึ่ง หลังจากที่ผมวางอุปกรณ์ไป เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเป่าลมร้อนกันนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ สลับกันไปสลับกันมาเหมือนจะไม่ตรงเดี๋ยว เมื่อเราเป่าลมร้อนแล้วนะครับตะกั่วมันจะดึงขาอุปกรณ์ ไปให้ตรงตำแหน่งเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับลมที่ใช้นะครับ400ราวๆ420 องศานะครับปรับลมให้เบาที่สุดนะครับของผมใช้ เครื่องเป่าลมร้อนของอะไรนะ ของก็ปกติทั่วไปนะครับไม่ได้แบรนด์เนมอะไรนะครับราวๆ 3-4 พันนะ ก็ปรับลม ให้เบาๆแล้วกันนะครับไม่ต้องเป่าแรงอะไรเยอะนะ หลายคนอาจจะ บอกว่าต้องเป่าแรงๆไม่ใช่นะครับผมนี่ปรับเบาสุดเลยที่จริงอยากให้เบากว่านี้ด้วยซ้ำ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะไม่ถนัดเลยกล้องบัง ไม่เป็นไรนะครับ นี่เห็นไหมถ้าลมแรงอุปกรณ์จะวิ่งนะครับ ต้องยกขึ้นสูงๆหน่อย ผมอยากให้เบากว่านี้นะครับถ้าเบาได้แต่นี่มันเบาสุดแล้ว ถ้าลมแรง มันอาจจะวิ่งปลิวหายไปเลยนะครับ เราค่อยๆเป่านี่ เห็นไหม มันจะวิ่งเข้าตำแหน่งมันเอง นี่เรียบร้อย รอเย็นสักนิดนึงก็ ล้างนะครับ เป่านานไปหน่อยนะครับมัน ยังไม่เซ็ตตัวดีเมื่อกี้อุปกรณ์ยังร้อนอยู่มันก็เลยเคลื่อนนะครับตอนที่ผมเอาแปรงขัด เกือบจะดีแล้วเชียว แก้ไม่ยาก นี่ เก็บงานนิดหน่อย นี่ นะครับ ก็เป็นอัน เสร็จสมบูรณ์นะครับเก็บงาน นิดนึงนะครับแต่งรายละเอียด นะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับในขั้นตอนของการเปลี่ยนเกจไดร์นะครับ นี่ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ก็งานค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะสำหรับผมแค่นี้ก็ถือว่า โอเคได้แล้วนะครับนี่ โอเคคลิปนี้ก็คงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ